สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เมื่อนี้สาวแพรวพาไปกับพาพี่พาน้องมาหาขึ้นโคกขึ้นเขาคือเก่าละค่ะ กะมาเบิ่งเห็ดน้ำนะคะแล้วกะมา เบิ่งไม่กินนู่นคือเก่าละค่ะพี่น้อง เฮากับบ่ได้มาเมื่อวานนี้เนาะค่ะเฮาก็เลยขึ้นมาเบิ่ง กะไปรุ่นซอยกันค่ะว่าเมื่อนี้สิมีให้เฮาเก็บบ่นะคะ เพราะว่าดินกะเหียงคือเก่านั่นล่ะค่ะ บ่มีซุมมีหยังเลยนะคะ พี่น้องเพราะว่าฝนก็บ่ตกใส่นะคะ ไปจ้า ขอละค่ะดอกหนึ่ง เห็นหน้าขาวนะคะ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง พอเห็นหน้าขาวอีกดอกหนึ่งค่ะ งามเลยนะคะเกลี้ยงดีอะค่ะ ขออีกแล้วค่ะ มาเห็ดเผิงดอกหนึ่งค่ะ อืมพี่น้อง นี่ดอกเดียวก้นต้นเนาะค่ะ เห็นอีกค่ะเห็ดเผิงค่ะ เมื่อนั้นเขาเอาอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องแล้วเขาก็มาเบิ่งอีกมันก็มีอีกอยู่ค่ะ แต่ว่า ก็เห็นดอกเดียวนี่ค่ะบ่ทันได้หาอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ เขามาพอเห็ดเผิงแล้วค่ะ เห็นแล้วพี่น้องอืมบอกลายเลยค่ะ ก็บ่หลายปานนั้นดอกค่ะเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็ เห็นนะคะ ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะคะพี่น้องเพราะว่าเห็ดมันเขาตะออก ดอกงามงามค่ะ เห็ดผึ่งเหลืองเหรอค่ะนี่ โอ้ยุงกัด เห็นอีกแล้วค่ะ เห็นนาเหลี่ยมไง เนี่ยเหยียบมันค่ะค่ะนี่ ดอกไงเลยค่ะ เห็ดหน้าขาวค่ะ สองดอก เอายางมากกวงๆไกลๆนะพี่น้อง พออีกแล้วค่ะดอกนึง ค่ะเถาเลยโอ้ยเสียดายค่ะนะคะ เอาไว้ได้แล้ว พอเห็นก้อนใหญ่ดอกนึงค่ะ เนี่ยงามๆพี่น้อง นี่อีกดอกนึงค่ะ ดอกนี้ดอกใหญ่บักงามเลยหันถ้าพอดอกเถามันเนาะค่ะบางที่นี่หามาอีกก็เลยมาพอดอกตุ่มๆงามเลยค่ะ เนาะ ได้ไหมไหม ให้พี่น้องใกล้ๆค่ะ นี่ เฮาก็มาพ้อเห็ดค่ะพี่น้องเพิ่นคือสีบ่เอาแล้วเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นคือสีได้หน่อย นี่ค่ะ เพิ่นมาเก็บทิ้งไว้ เฮาก็เอาไปแกงก็ได้ค่ะยังปาดขายังไม่ไหม้อยู่ค่ะพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เห็ดกอใหญ่นะคะห้อยปาดขายังไม่ไหม้อยู่ เพิ่นคือสีได้ซ้ำนี่แล้วเพิ่นคือสีบ่เอาเพิ่นก็สิมาตั้งไว้ละค่ะเนี่ย เฮาก็เก็บไปแกงเนาะค่ะ ดีก็ทิ้งปล่อยให้มันเน่าละค่ะ ไปค่ะที่นี่เข้ากลับบ้านนำกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องเมื่อนี้สาวแพรวพาไปกะสิว่าสรุปผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ เขาได้เมื่อเนี่ยเก็บใส่กันละค่ะกับแม่ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ย ก็ถือว่าได้แกงอยู่ค่ะ ได้เห็ดผึ่งเหลืองหรือว่าเห็ดผึ่งท่ามเนาะแม่เพิ่นว่าเห็ดผึ่งท่ามเนาะค่ะ แล้วก็ได้เห็ดก้อใหญ่ เห็ดอัน เห็ดกระด้าง <laughs> สาวแพรวคิดบ่ ก็ได้หลายเห็ดอยู่ค่ะมื้อนี่ ก็ถือว่าพอได้แกงอยู่นะคะโคกก็แห้งคือเก่าละค่ะก็นึกว่าฝนมันสิตกนะคะพี่น้อง แต่ฝนมันก็บ่ตกค่ะ แห้งจังไดก็แห้งคือเก่านั่นล่ะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็ว่าสิมากวนแมงจีนูนนำมาสั่นก็บ่เห็นพ่อขวยเนาะค่ะมื้อเนี่ย มันแห้งมันแรงหลายค่ะแม่เราก็ได้หาตัวนี่แหละ จ้ามื้อนี้จังไดก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะก็ถือว่าได้แกงแล้วค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำในเด้อค่ะ เดี๋ยวมือ มือหน้ามือใดก็สิมาพามาลองเมืองใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าโคกไม่แห้งถ้าฝนตกมากก็สิมาลองเมืองใหม่ก็ อังเทื่อก็อาจสิหยุดก็ได้นะคะ เพราะว่า มันแห้งหลายก็สิไปหาอิหยังแน่ก็เขามาติดตามกันเบิ่งได้ค่ะ ค่ะ ก็เมื่อนี้สาวแพรวก็สิกลับบ้านแล้วเนาะก็ ขอบคุณค่ะ ได้ซ้ำนี่ก็เอาละค่ะพี่น้องพอได้เกียงอะค่ะ บรรยากาศก่อนสิกลับบ้านค่ะพี่น้อง น้ำโคกน้ำเขา
ค่ะนี่คือพอใจถุง
เสียงจักกระจอกกระจานค่ะ เอาไว้หันละ ผู้ร่วมเดินทางนะคะ ตลอด มานับกันค่ะ โคกกระแหงคือเก่าแดดกระแดดแล้วค่ะพี่น้อง ไปใจที่นี่กลับบ้านนับกันเนาะค่ะ